นี่คือปรากฏการณ์ของนักกีฬาไทย ที่โค้ชปูแน่นไม่พูดไม่ได้แล้วครับ สวัสดีครับ ผมโค้ชปูแน่นครับ ตอนนี้คุณกำลังชมรายการ Six Pack Project อยู่นะครับผม มาในคลิปนี้ครับผมจะมาพูดถึงนักกีฬาคนหนึ่งครับที่เป็นที่พูดถึงอย่างมากในขณะนี้ครับผมนะครับ นักกีฬาคนนี้ครับผมนะครับอยู่ในวงการกรีฑานะครับผมแล้วก็สร้างชื่อเสียงมาอย่างมากมายครับผมในซีเกมครั้งล่าสุดที่ผ่านมาครับผมซึ่งเพิ่งจะผ่านไปหมาดๆนี้เองครับผมคนนั้นเนี่ยถ้าผมพูดชื่อนี่ทุกคนรู้จักแน่นอนครับผมแต่ก่อนที่ผมจะเข้าสู่เนื้อหาหลักของคลิปวิดีโอนี้ครับผมต้องขอขอบคุณทาง Home Fit 2 ที่เป็นผู้สนับสนุนให้กับทางช่อง Six Pack Project มาโดยตลอดครับผมถ้าวันนี้คุณต้องการที่จะซื้ออุปกรณ์ออกกำลังกายมาไว้ที่บ้านครับผมที่มีคุณภาพสูง ราคาย่อมเยา และมีบริการหลังการขายที่สุดยอดครับผมที่ Home Fit 2 มีอุปกรณ์ให้คุณเลือกสรรอย่างจุใจและมากมายครับไม่ว่าจะเป็นลู่วิ่งจักรยาน Smith Machine นะครับผมหรือแม้แต่อุปกรณ์ free weight ในการสร้างกล้ามเนื้อและอื่นๆอีกมากมายครับที่สำคัญไปกว่านั้นครับผมเพียงแค่คุณแคปหน้าจอตอนนี้ไว้และพิมพ์คำว่าโค้ชปูแน่นส่งไปหาทาง Home Fit 2ครับผมคุณจะได้รับส่วนลดในการซื้ออุปกรณ์ทุกชิ้นจากทาง Home Fit 2เลยครับสำหรับโค้ชปูแน่นแล้วครับผม Home Fit 2ถือว่าเป็นตัวเลือกอันดับหนึ่งในเรื่องของอุปกรณ์การออกกำลังกายที่โค้ชปูแน่นไว้ใจครับถ้าเกิดคุณสนใจที่จะซื้ออุปกรณ์จากทาง Home Fit 2ผมได้ทำลิงก์ไว้ให้ด้านล่างเรียบร้อยแล้วครับคนคนนั้นคือเทพบิวนั่นเองครับผมภูริพลบุญสอนนั่นเองครับซึ่งเป็นเด็กอายุ 16 ครับที่ได้ 3 เหรียญทองจากการแข่งขันกีฬาซีเกมที่เพิ่งผ่านมาสดๆร้อนๆนี่เองครับผมนะครับ ความเจ๋งของเทพบิวก็คือเด็กคนนี้ครับผมต้องบอกเลยว่าเด็กจริงๆนะคือเด็กคนนี้อายุแค่ 16 ปีเท่านั้น แต่ได้รางวัล 3 เหรียญทองจากการแข่งขันกีฬาซีเกมซึ่งเป็นการแข่งขันระดับภูมิภาคอาเซียนของเราเนี่ยนะครับผมต้องบอกเลยว่าคือไม่ธรรมดาจริงๆครับผมสำหรับเด็กคนนี้นะครับเทพบิวนะครับผมนะครับได้เปิดตัวอย่างเป็นทางการเนี่ยนะครับในงานกีฬาแห่งชาติ โดยเขาทำสถิติประเทศไทยเอาไว้ครับโดยเทพบิวครับผมทำสถิติของการแข่งขันวิ่ง 100 เมตรนะครับด้วยความเร็ว 10.19 วินาทีครับซึ่งเป็นการทำลายสถิติประเทศไทยที่มีมายาวนานถึง 23 ปีของเหรียญชัยสีหวงศ์ครับผมซึ่งตอนนั้นเหรียญชัยสีหวงศ์ทำสถิติไว้ที่ 10.23 วินาที คือเร็วกว่าเหรียญชัยในปีนั้น คือเรียกว่าต้องใช้เวลานานถึง 23 ปีด้วยกัน ซึ่งเป็นปรากฏการณ์ของนักกีฬากรีฑาของประเทศไทยเลย ซึ่งมันไม่เคยมีใครที่แบบเร็วขนาดนี้มาก่อนไงและที่สำคัญคือเขาอายุน้อยมากนะครับผมแต่ที่มันเดือดไปกว่านั้นครับผมคือในการแข่งขันวิ่ง 200 เมตรครับผมเทพบิวนะครับก็ทำการทำลายสถิติเหรียญชัยสีหวงศ์อีกเช่นเดิมครับผมโดยบิววิ่งได้ความเร็ว 20.58 วินาทีครับผมในการวิ่ง 200 เมตรนะครับผมคือโคตรเร็วเลย ซึ่งเหรียญชัยสีหวงศ์วิ่งไว้ 20.69 วินาที ซึ่งเป็นสถิติประเทศไทยเช่นกันครับ วิ่งเร็วกว่าถึง 9 วินาทีคือห่างกันไกลหลายช่วงตัวมากๆนะครับผมนี่คือถือเป็นปรากฏการณ์ของเด็ก 16 ครับผมที่สามารถที่จะคว้าเหรียญทองนะครับผมในการแข่งขันกีฬาแห่งชาติมานี่ถือว่าเจ๋งแล้วใช่ไหมแต่เขาทำลายสถิติประเทศไทยทั้ง 2 สถิติด้วยครับผมทั้งการวิ่ง 100 เมตร และการวิ่ง 200 เมตรนะครับหลังจากนั้นครับผม ตัวของเทพบิวนะครับก็ติดทีมชาตินะครับผมแล้วก็ไปแข่งขันกีฬาซีเกมนะครับก็คว้าเหรียญทองทั้งวิ่ง100เมตร200เมตรแล้วก็วิ่ง4คูณ100เมตรครับผม ที่มันเดือดจริงๆตรงนี้นะครับผมในการแข่งขันกีฬาซีเกมก็คือเทพบิวครับได้ทำสถิติการวิ่ง200เมตรเอาไว้ครับผมโดยเขาใช้เวลาในการวิ่งเพียง 20.37 วินาทีครับผมซึ่งเป็นความเร็วที่แบบโอ้โหทำลายสถิติซีเกมนะครับผมเอางี้ดีกว่านะครับผมจนกระทั่งสหพันธ์กรีฑาโลกครับผมได้โพสต์ยกย่องตัวของเทพบิวครับว่าเทพบิวเนี่ยถือเป็นปรากฏการณ์ที่นานๆจะมีให้เห็นสักทีนึงครับผมโดยในอายุเท่ากันครับผมเทพบิวนะครับมีการเปรียบเทียบนะว่าเทพบิวมีความเร็วในการวิ่ง200เมตรเร็วกว่ายูเซียงโบในอายุ16ปีเท่ากันครับผมคือเร็วมากๆนะครับเรียกได้ว่าเป็นปรากฏการณ์ของการที่แบบมีคนไทยครับผมที่เก่งจริงๆนะแล้วก็ไปคว้าแชมป์นะผมคว้าเหรียญทองในการแข่งขันระดับนานาชาติครับผมแล้วก็อีกที่สำคัญคือสมาพันธ์ระดับนานาชาติเนี่ยครับผมให้ความยกย่องแล้วก็แบบชื่นชมเลยว่าโหแม่งความเร็วระดับโลกจริงๆนะครับผมถ้าย้อนไปดูประวัติของบิลเนี่ยนะครับคือบิลเนี่ยเริ่มวิ่งตั้งแต่อายุ8ขวบแล้วก็เริ่มใส่รองเท้าวิ่งจริงๆเนี่ยนะครับผมไปแข่งขันแบบจริงๆจังๆเนี่ยตอนอายุ9ขวบครับผมก็คือเริ่มตั้งแต่เด็กเลยนะครับก็บิลเนี่ยเร็วตั้งแต่ตอนนั้นแล้วคือวิ่งเร็วตั้งแต่ตอนนั้นแล้วนะครับผมหลายคนเข้าใจว่าบิลเนี่ยฝึกซ้อมอย่างหนักซึ่งต้องบอกว่าบิลเนี่ยฝึกซ้อมหนักจริงๆนะครับผมสำหรับเด็กอัสสัมหลายๆคนที่ เคยผ่านโรงเรียนอัสสัมครับผมไม่ว่าจะสาขาไหนก็ตามเนาะนะครับ มีการดูแลนักกีฬาของตัวเองเป็นอย่างดีอันนี้ต้องชื่นชมโรงเรียนอัสสัมชัญเลยครับว่าเจ๋งจริงๆครับผมไม่ว่าจะเป็นอัสสัมชัญสาขาไหนก็ตามนะว่าจะเป็นศรีราชาหรือสมุทรปราการหรือที่ไหนก็ตามครับผมเก่งด้วยกันทั้งสิ้นนะครับผมแต่อย่างไรก็ตามครับการที่เราได้นักกีฬาที่แบบเจ๋งๆมาขนาดนี้ครับผมครับการปลูกฝังการพาไปฝึกซ้อมการให้รับประทานอาหารครับผมเป็นเรื่องที่สำคัญบิลในวัย16 ปีครับผมมีส่วนสูง 183 เซนติเมตรนะครับผมซึ่งถือเป็นส่วนหนึ่งเลยแหละที่ช่วยทำให้บิลเนี่ยมีความเร็วมากขนาดนี้ครับผมนะครับทีนี้หลายๆคนอาจจะสงสัยว่าเฮ้ยแล้วทำไมจู่ๆเด็กคนนี้มันวิ่งเร็วได้วะมันเป็นเพราะฝึกซ้อมหนักหรือว่ามันเป็นเพราะอะไรนะครับผมจริงๆเนี่ยครับถ้าเกิดดูในทางสรีรศาสตร์นะครับผมอันนี้พูดถึงในทางของเทรนเนอร์บ้างนะครับคือจริงๆอ่ะต้องบอกว่าในร่างกายของมนุษย์คนเราครับผมครับมีกล้ามเนื้ออยู่3รูปแบบด้วยกันครับมี3ชนิดด้วยกันเนาะ1ครับคือ type 1 muscle fiber ครับผมครับเป็น slow twitch muscle fiber นะครับเป็นกล้ามเนื้อที่เกี่ยวกับความทนทานนะครับ2นะครับผมก็คือเป็นกล้ามเนื้อ type 2 muscle fiber ครับผมซึ่งแบ่งเป็น2ส่วนด้วยกันนะครับนั่นก็คือส่วนที่เป็น type 2A นะครับผมแล้วก็เป็นส่วนที่เป็น type 2B นะครับผมส่วนที่เป็น type 2A ครับผมนะครับจะเป็นกล้ามเนื้อที่เป็นเขาเรียกว่าเป็น fast twitch นะครับผมที่หดตัวเร็วนะผมใช้พละกำลังนะครับแต่ส่วนที่เป็น type 2B ครับผมที่เป็นตัวที่น่าสนใจมากที่สุดจะมีการหดตัวที่เร็วมากและใช้ในจังหวะการออกแรงระเบิดนะครับผมมันมีงานวิจัยที่ชี้ชัดเอาไว้ครับผมเกี่ยวกับเรื่องของตัวนักวิ่งมาราธอนแล้วก็นักวิ่งระยะสั้นครับผมว่า กลุ่มนักวิ่งมาราธอนที่ประสบความสำเร็จส่วนใหญ่จะอยู่แถวทางฝั่งแอฟริกานะครับ เนื่องจากว่าทางฝั่งแอฟริกาเนี่ยนะครับผมจะมีกลุ่มกลุ่มหนึ่งที่อยู่แถวเคนยานะครับผมแถวเอธิโอเปียพวกนี้นะครับจะมีการกระจายตัวของ muscle fiber ในรูปของ type 1 muscle fiber เยอะกว่าคนบนภาคพื้นอื่นๆทั่วโลกนะครับผมคือพูดง่ายๆว่าคนกลุ่มนี้จะมีกล้ามเนื้อที่เกี่ยวกับเรื่องของ endurance หรือว่าความทนทานเนี่ยมากกว่าคนอื่นๆ เพราะฉะนั้นคนกลุ่มนี้ครับผมกลุ่มที่มาจากทางฝั่งแอฟริกาที่มาจากแบบเคนยาอะไรพวกนี้นะครับผมจะประสบความสำเร็จมากกว่าเนื่องจากว่าเขามีกลุ่มของกล้ามเนื้อ type 1 ที่มากกว่า เขามีความอึดความทนทานที่มากกว่านั่นเองครับผมแต่มันก็ประกอบเข้ากับการฝึกซ้อมด้วยเช่นกันนะครับในขณะเดียวกันครับผมจะมีอีกกลุ่มหนึ่งครับผมครับจะเป็นกลุ่มคนที่มีกล้ามเนื้อ type 2B เยอะนะครับผมคนกลุ่มนี้จะมีทั้ง power มีทั้ง speed และก็มีทั้ง strength ที่มากกว่าคนที่มีกลุ่มกล้ามเนื้อ type 2B ที่น้อยกว่านั่นเองครับผมนะครับพูดง่ายๆคือคนกลุ่มนี้เกิดมาเพื่อใช้แรงระเบิด คนกลุ่มนี้เกิดมาเพื่อมี speed ที่เร็ว และคนกลุ่มนี้เกิดมาเพื่อมีพละกำลังที่มากกว่าคนอื่นครับผมนะครับเรามักจะเจอในกลุ่มของคนที่เป็น powerlifter คนที่เป็นเหมือนนักเพาะกาย หรือว่ากลุ่มคนที่แบบเป็นนักวิ่งระยะสั้นพวกนี้นะครับผมจะมีกลุ่มกล้ามเนื้อ type 2B ที่มากกว่านะครับเพราะว่าเป็นกรรมพันธุ์ของเขาการกระจายตัวของกล้ามเนื้อ type 2B นะครับผมถ้ายิ่งมีมากเท่าไหร่นะครับผมจะยิ่งทำให้คนคนนั้นมีพลังงานนะครับในรูปของแรงระเบิดได้มากกว่าคนที่มีกลุ่มกล้ามเนื้อ type 2B แบบปกตินั่นเองครับผมครับซึ่งสามารถอธิบายได้ง่ายเลยว่าน้องบิวเนี่ยหรือเทพบิวคนนี้นะครับผมน่าจะมีการกระจายตัวของกล้ามเนื้อ type 2B ที่มากกว่าคนทั่วไปหรือว่าคนไทยทั่วๆไปนั่นเองครับผมนี่คือถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมากๆนะที่น้องบิวนะครับผมค้นพบเลยว่าตัวเองเนี่ยมีพรสวรรค์แล้วก็มีความสามารถด้านนี้นะครับผมเพราะผมเชื่อว่าจริงๆอ่ะตั้งแต่อายุ 8 ขวบนะครับจนกระทั่งถึงอายุ 16 เนี่ย คือตัวของบิวเนี่ยก็คือคงฝึก weight training ในระดับหนึ่งนะผมฝึกการวิ่งการ sprint ในระดับหนึ่งแต่ว่าไม่ได้ฝึกแบบเหมือนมีความโดดเด่นอะไรมากขนาดนั้นนะผมแต่เนื่องจากกรรมพันธุ์ที่แบบมันเจ๋งจริงๆครับผมนะทำให้บิวมีความเร็วได้มากขนาดนี้นะครับผมถ้าเทียบกับเด็กรุ่นเดียวกันที่ฝึกหนักกว่าบิวผมเชื่อว่าวิ่งเร็วไม่เท่าบิวเนื่องจากว่ากรรมพันธุ์มันต่างกันครับผมแต่อย่างไรก็ตามครับกรรมพันธุ์นี้นะครับผมสามารถพัฒนาต่อยอดได้ ผมเชื่อว่าบิวเนี่ยในอนาคตข้างหน้าครับผมครับบิวสามารถที่จะเป็นคนไทยคนแรกที่วิ่งได้ 9 วินาทีแน่นอน คือวิ่งได้ต่ำกว่า 10 วินาทีนะครับ 9.98 9.97 อะไรเงี้ยผมว่าบิวสามารถทำได้แน่ๆ ถ้าไม่เจอกับอาการบาดเจ็บก่อนนะครับผมหรือถ้าเกิดว่าไม่ออกนอกลู่นอกทางก่อนนะคือต้องบอกก่อนว่านักกีฬาไทยครับผมครับในทุกประเภทนะครับอันนี้พูดถึงประสบการณ์ส่วนตัวนะครับนักกีฬาไทยเป็นเหมือนกันทุกคนนะครับผมส่วนใหญ่นะครับ <laughs> แต่ที่ดีก็มีนะครับนักกีฬาไทยส่วนใหญ่จะติดไม่กี่อย่างนะครับ1ติดหญิง2ติดเที่ยว3ติดแอลกอฮอล์นะครับผมมีอยู่แค่นี้แหละนะครับผมนักกีฬาไทยผมบอกเลยนะว่าถ้าอยู่ในร่องในรอยเนี่ยนะครับ ผมเจอนะจากประสบการณ์ส่วนตัวนะครับผมเจอว่า คนไทยเราเก่งเยอะนะไม่ว่าจะเป็นฟุตบอลบาสเกตบอลหรืออะไรก็ตามครับผมนะครับถ้าฝึกอย่างต่อเนื่องจริงจังโหโคตรเก่งเลยเก่งจริงๆนะครับผมเล่าถึงประสบการณ์ส่วนตัวให้ฟังรายการนะผมมีเพื่อนอยู่คนหนึ่งที่โหเก่งแบบเก่งเล่นฟุตบอลเก่งมากๆเตะฟุตบอลโคตรเก่งเลยคือแบบเลี้ยงหลบแบบยับเลยครับผมทำประตูเป็นว่าเล่นเลยนะครับแต่เสียอย่างเดียวครับผมครับเขาไปเข้ากลุ่มกับแบบเหมือนเป็นเด็กแว้นอะเป็นเด็กแบบเหมือน คือสร้างปัญหาผมไปอยู่กับเด็กเกเรครับเขาก็ไปมีชอบไปมีเรื่องชกต่อยนะครับไปกินเหล้านะครับผมไปสูบบุหรี่เที่ยวกลางคืนติดหญิงคือแม่งครบเลยนะผมสุดท้ายก็ต้องออกจากทีมฟุตบอลนะครับผมจากเด็กเก่งๆอ่ะทำฟุตเขาเรียกว่าเลี้ยงบอลเก่งมี speed แล้วก็แบบโอ้โห คือเรียกว่าทำประตูแบบ หูดับตับไหม้อะนะครับในการแข่งขันกีฬามัธยมเนี่ยครับผมอนาคตหายไปเลยจากการที่เขาหันไปสู่เส้นทางแบบอีกเส้นทางหนึ่งซึ่งเป็นเส้นทางแบบสายนักเลงอะไรเงี้ยนะครับผมบอกเลยว่าคือจริงๆเนี่ยคนไทยเก่งนะครับแต่เราต้องคอยปลูกฝังแล้วก็ประคบประหงมให้นักกีฬาไทยของเราเนี่ยครับผมครับอยู่ในร่องในรอยนะฮะนี่ต้องบอกเลยนะครับผมแต่ตอนนี้หลายคนที่ฟังอยู่อาจจะบอกว่าโอ้โหโค้ชเอามาชมแต่เทพบิวคือใช่สิเทพบิวมันมีการประพันธ์ดีมันมีการศึกษาดีมันมีคนดูแลที่ดีนี่มันก็เลยมีความเร็วขนาดนั้นได้ผมบอกเลยว่าอย่าเพิ่งน้อยใจครับผมมีตัวอย่างอีกคนหนึ่งให้ทุกคนได้รู้ไว้ว่าเฮ้ยจริงๆอ่ะมันมีคนที่แบบด้อยทุกอย่างเลยแต่ก็เก่งระดับโลกขึ้นมาได้ครับผมยกตัวอย่างคนนี้เลยแล้วกันครับคือลีโอเนลเมสซี่นะครับผมคุณรู้หรือไม่นะครับว่าตัวของลีโอเนลเมสซี่ครับผมครับในช่วงวัยเด็กครับผมเขาจะต้องได้รับการฉีดยาเพื่อทำให้เขาโตขึ้นครับผมเขาสูงช้ากว่าเด็กคนอื่นครับผมครับในปัจจุบันครับผมเมสซี่สูงเพียงแค่170เซนติเมตรเท่านั้นครับผมถ้าเกิดผมจำไม่ผิดนะครับคือตัวไม่สูงมากครับถ้าเกิดเทียบกับนักบอลภาคพื้นยุโรปหรือว่าภาคพื้นอเมริกาใต้ทั่วไปแล้วครับผมครับเขาถือเป็นนักเตะที่มีส่วนสูงที่น้อยมากถูกไหมนะครับผมถ้าเปรียบเทียบแล้วนะครับที่ถ้ามายืนข้างเทพบิวคือตัวเตี้ยกว่าแน่ๆนะครับผม <laughs> นะครับความเร็วไม่ต้องพูดถึงคือเร็วไม่เท่าเทพบิวหรอกนะครับเมสซี่นะครับแต่อย่างไรก็ตามครับผมเมสซี่นะครับผมความด้อยของเขาไม่ได้มีแค่นั้นนะครับคือเมสซี่เนี่ยเกิดมาในครอบครัวที่ยากจนนะครับผมนะครับแต่อย่างไรก็ตามครับผมการที่เมสซี่รักในกีฬาฟุตบอลครับผมนะครับทำให้เขาเนี่ยพัฒนาตัวเองขึ้นมาเรื่อยๆครับผมครับเมสซี่เนี่ยมาถึงทุกวันนี้นะครับผมไม่ต่างจากโรนัลโดนะครับหลายคนบอกว่าเมสซี่มีพรสวรรค์ใช่ไหมอ๋อก็ใช่สิมันเตี้ยมันศูนย์ถ่วงต่ำมันถึงได้เลี้ยงบอลคล่องมันถึงได้มุดนู่นมุดนี่ได้ครับผมบอกเลยว่าอ้าวแล้วทีนี้คือทีนี้พอคนตัวสูงมาบอกว่าอ้าวคนนี้เตี้ยมันเลยมีพรสวรรค์ไอ้คนเตี้ยนะครับผมพอไม่เก่งก็บอกว่าไอ้คนสูงมันมีพรสวรรค์สรุปเอาไงนะครับผมจริงๆเนี่ยต้องบอกก่อนว่าการที่เรามีส่วนสูงเท่าไหร่มันไม่สำคัญเว้ยมันโคตรจะไม่สำคัญเลยนะครับผมไปย้อนดูทีมฟุตบอลนะครับผมอย่างเช่นทีมบาร์เซโลนายุคก่อนก็ได้นะครับที่มีทั้งตัวของอิเนสตาเมสซี่นะครับผมมีดาวิดบีย่ามี ดาบิดซิลวาพวกนี้นะครับผมตัวเล็กๆทั้งนั้นซาบี้เฮอร์นันเดสพวกนี้นะครับผมตัวเล็กหมดเลยนะครับผมในทีมเนี่ยเกือบครึ่งทีมเป็นคนตัวแบบเหมือนตัวเตี้ยมอกตอกอะสูง170นะครับแต่สามารถคว้าแชมป์ลาลิก้าได้หลายสมัยสามารถคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกได้หลายสมัยครับผมสามารถเอาชนะทีมจากเยอรมันที่แบบนักเตะตัวสูงๆได้นะครับผม ทั้งที่เขาตัวเล็กกว่านะครับผมส่วนสูงไม่เกี่ยวนะครับหรือถ้าจะย้อนไปดูบาส NBA ครับผมนะครับทีม Golden State Warrior นะครับผมมีส่วนสูงของเขาเรียกนักกีฬานะครับผมที่น้อยกว่าทีมอื่นๆที่เคยได้แชมป์นะครับผมแต่ทีม Golden State Warrior มีทีเด็ดนะครับผมในเรื่องของการใช้ผู้เล่นตัวเล็กในการยิง3แต้มครับในการใช้ความคล่องแคล่วในการ assist นะผมในการโจมตีจากวงนอกนะผม Golden State Warrior มีความเจ๋งตรงนั้นครับผมนะครับเพราะฉะนั้นครับการที่เราจะเอาชนะนะครับในเกมกีฬามันไม่จำเป็นจะต้องเป็นเรื่องของ physical เสมอไปเว้ยบางทีมันเป็นเรื่องของนี่เลยสมองมันเป็นเรื่องของฝีมือมันเป็นเรื่องของทักษะที่คุณมีครับผมนะการพัฒนาทักษะการพัฒนาฝีมือครับผมเป็นเรื่องที่สำคัญของการที่เราจะแข่งกีฬาได้เก่งนั่นเองครับผมในปัจจุบันนะครับมีนักกีฬาตัวเล็กๆตัวเตี้ยๆนะครับผมเยอะแยะมากมายครับที่เขาเรียกว่าเก่งในกีฬาของตัวเองครับผมไม่ว่าจะเป็นกีฬาฟุตบอลบาสเกตบอลวอลเลย์บอลก็มีนะครับในวอลเลย์บอลก็มีคนตัวเตี้ยมีคนตัวเตี้ยอยู่ในทีมนะเว้ยบอกเลยนะครับผมหรือแม้แต่แบบนักกีฬาประเภทไหนก็ตามครับผม มีคนเก่งอยู่ด้วยกันทั้งสิ้นและทุกๆคน work hard ทั้งหมดครับผมครับถ้าวันนี้คุณรู้ว่าคุณมีทักษะที่ดีเรื่องอะไรถ้าวันนี้คุณรู้ว่าคุณมีพรสวรรค์เรื่องอะไรคุณรู้ว่าคุณเป็นคนที่วิ่งเร็ววันนี้คุณรู้ว่าคุณเป็นคนที่กระโดดได้สูงถ้าวันนี้คุณรู้ว่าคุณเป็นคนมีความคล่องแคล่วมากกว่าคนอื่นครับผมให้พัฒนาสิ่งนั้นนะครับผมจนกระทั่งคุณเก่งเหนือกว่าคนอื่นนะครับแต่ถ้าวันนี้นะครับผมคุณไม่รู้ว่าคุณเก่งเรื่องอะไรให้จับมาสักอย่างหนึ่งที่คุณชอบนะครับและพัฒนาสิ่งนั้นที่คุณชอบครับผมให้ดีขึ้นเรื่อยๆในทุกๆวันครับผมและคุณจะพบว่าคุณจะเก่งขึ้นเรื่อยๆและคุณจะพัฒนาขึ้นเรื่อยๆและมีพัฒนาการที่ดีขึ้นเรื่อยๆในเกมกีฬาของคุณเองในทุกๆวันครับผมถ้าพูดถึงเรื่องเพาะกายไม่ต้องพูดถึงนะผมคือการฝึกอย่างหนักการฝึกอย่างฉลาดนะครับผมการกินอย่างดีการพักผ่อนอย่างดีในทุกๆวันครับผมถือเป็นเรื่องที่สำคัญสำหรับนักกีฬาทุกคนที่อยากที่จะเอาชนะในเกมกีฬานี้ครับผมครับไม่เกี่ยวกับ genetic เท่าไหร่ครับผมถ้า genetic ดีแต่ขี้เกียจนะครับผมเดินทางผิดติดหญิงติดเหล้าติดเที่ยวติดตี้อย่างเงี้ยผมคือจบนะผมคือยังไงก็จบเพราะฉะนั้นการฝึกฝนการหมั่นทำบ่อยๆซ้ำๆทุกๆวันครับผมการพัฒนาตัวเองในทุกๆวันถือเป็นเรื่องที่จำเป็นมากๆสำหรับนักกีฬาทุกๆคนครับผมสำหรับนักกีฬาแล้วนะครับหรือว่าคนที่สนใจในเรื่องของการพัฒนาตัวเองในด้านการกีฬาครับผมครับผมบอกเลยว่าสิ่งเดียวที่จะทำให้เราประสบความสำเร็จได้นั่นคือใช้ความรักในการนำทางของเราไปนั่นเองครับผมครับก็จะประสบความสำเร็จได้กันทุกๆคนครับผมอันนี้ผมการันตีเลยจากโค้ชปูแน่นครับก็ถ้าเกิดคุณชอบคลิปนี้ครับหรือว่าคุณชอบโค้ชปูแน่นอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดข้อมูลดีๆที่ผมจะมานำเสนอในทุกๆสัปดาห์นะครับผมสำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนไปเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ